ทีนี้ครึ่งครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกส่วนที่เป็นที่เป็นส่วนที่ผมรับผิดชอบอ่ะ ผมอยากให้คุณทำรายงาน Presentation สักหนึ่งชุดนะครับ รีบแต่งหน้าจัดทรงผมอะไรเรียบร้อยนะครับ เปิดหน้าคุยกันเลยนะ ใครพร้อมก็เปิดกล้องเลยนะครับ จะได้สนทนากันนะ เอ่อ ก็ผมอยากให้คุณทำรายงานและ Presentation นะครับ เอ่อ ความยาวประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ ผมอยากให้คุณห้าคนน่ะ นัดกันทำแล้วทำชุดเดียวนะ ไม่ต้องไปทำแบบรายคนน่ะ เสียเวลานะครับ แต่ว่าต้องเหมือนกับคุณก็ต้องไม่รู้ว่าหาเวลาหาวิธีการคุยกันหน่อยนะ ว่าจะทำกันยังไงนะครับ ผมอะอยากให้ทำหัวข้อนี้เดี๋ยวผมผม share screen นะครับ ไม่รู้คุณรุตเคยได้ยินคำนี้ไหมนะ เฮ้ย มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืม share screen อ่าทำไมมันเป็น full screen วะนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมหาที่ออกจาก full screen ไม่ได้ เฮ้ย ผมหาปุ่มที่ออกจาก full screen ไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค มันยังไปค้างอยู่ที่ PowerPoint แป๊บหนึ่ง ผมมาที่มาที่ Google แล้วอ่ะ เห็นหน้าจอของ Google ไหมครับ เห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่ะ คือผมอ่ะอยากให้คุณทำรายงานบวกกับ Presentation คือคือรายงานนี่หมายถึงตัวที่เป็น Paperwork นะ คือที่เป็นตัวหนังสือนะครับ กับอีกอันนึงเป็น Presentation แบบที่มีความยาวสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอ่ะ เพื่อที่จะอธิบายว่า เอส ดี จี คืออะไร เคยได้ยินคำว่า เอส ดี จี ไหม เคยได้ยินไหมครับ เห็นหน้าจออยู่ใช่ไหมเนี่ย เอส ดี จี เนี่ยนะครับ มันมันย่อมาจาก Sustainable Development Goal นะครับ นี่คำพูดคืออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูให้นะอันนี้ลองดู เอ่อ จะบอกว่างี้นี่คือผมพูดทีไรแล้วผมชอบนินทาประเทศทุกทีเลยนะ บ้านเราเนี่ยมันอยู่ด้วย keyword นะ นึกออกไหมคุณคุณนึกไปเรื่อยๆนะ มันจะมีคำสวยๆกรอกหัวสมองเรามาตลอดเวลาใช่ไหมยุคก่อนหน้านี้จะมีคำว่าอะไรบ้าง บูรณาการ มีอะไรอีก สี่จุดศูนย์ มีอะไรอีกคำสวยๆทั้งหลายที่เขาชอบกรอกหูกันน่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะนึกออกไหมครับ ตอนนี้ keyword ปัจจุบันเป็นคำนี้นะครับ keyword ของโลก แต่ว่าอันนี้มันเป็นของระดับโลกนะ keyword ของโลกเนี่ยจะเป็นคำนี้นะครับ Sustainable Development Goal นะครับ มันจะเป็นอันที่สหประชาชาติเขาเหมือนกับเอ่อออก concept นี้มาว่าถ้าโลกอ่ะจะอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปแบบลูกหลานสามารถเอ่อมีทรัพยากรใช้อยู่ต่อไปได้เนี่ย เราจะต้องทำ สิบเจ็ด ข้อนี้นะครับ คือคำว่า sustainable development คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนใช่ไหม ส่วน goal นี่แปลว่าเป้าหมายใช่ไหมครับ เห็นหน้าจออยู่ใช่ไหมครับ มันจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อนะครับ เห็นไหมหนึ่งคือเอ่อ no poverty ก็คือต้องไม่มีความยากจนอีกต่อไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไล่เป็นภาษาไทยไปเรื่อยๆนะเอ่อสองเป็น zero hunger ใช่ไหม ก็คือต้องไม่มีความหิวโหยอีกต่อไปใช่ไหมครับสามเป็นเรื่อง good health and well-being อันนี้ก็คือสุขภาพดีสุขภาวะดีนะครับสี่นี่เป็น quality education ก็เป็นเรื่องการศึกษานะครับห้า gender equality อันนี้คือความเท่าเทียมกันทางเพศนะครับ อันนี้สัญลักษณ์มันยังคงเป็นสองเพศอยู่นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะรวมไปถึงบวกไม่จำกัดเพศอีกแล้วไอ้พวก แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะหกนี่คือเรื่องน้ำสะอาดใช่ไหมครับ sanitation ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อสุขาภิบาลนะครับเจ็ดนี่เป็น affordable แล้วก็ clean energy ก็คือเราจะต้องมีพลังงานพอใช้ไม่ใช่พอใช้ affordable คือเอ่อ affordable คือเป็นเรื่องของเงินนะคือหมายถึงว่าเราสามารถซื้อได้เรามีกำลังซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าพลังงานอีกหน่อยอาจจะเป็นพลังงานที่แพงมากคนมีเงินเท่านั้นถึงจะเข้าถึงพลังงานได้อะไรแบบนี้ไม่ใช่ affordable คือมีตังพอที่จะซื้อได้พอจะเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็เป็นพลังงานสะอาดด้วยนะเป็น clean energy ด้วย แปดนี่จะเป็น decent work and economic growth นะครับ ก็คืองานต้องเป็นงานที่ decent นะงานมันต้องเป็นงานที่แบบเอ่อ decent มันแปลว่าดีงามอะนะครับ ต้องเป็นงานที่ดีงามมีศักดิ์ศรีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ economic growth ก็คือเศรษฐกิจก็จะต้องเติบโตด้วยนะครับถัดไปก็จะเป็นเรื่องข้อ เก้า นี่เป็นเรื่อง industry innovation แล้วก็ infrastructure อันนี้ก็เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับ เรื่องนวัตกรรมนะครับ แล้วก็เรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับ สิบ นี่คือ reduce inequality อันนี้ก็คือการลดความไม่เท่าเทียมกันนะครับ สิบเอ็ด นี่เป็นเรื่อง sustainable city and community อันนี้ก็จะจะเป็นคอนเซปต์เรื่องเมืองและชุมชนที่ยั่งยืนนะครับ สิบสอง เป็น responsible consumption and production นะครับ ก็จะเป็นเรื่องการผลิตและการใช้อย่างมีความรับผิดชอบนะครับโอเคไหมสิบสาม เป็นเรื่อง climate action นี่เป็นเรื่องการคำนึงถึงสภาพอากาศของโลกนะครับ สิบสี่ life below water ก็ชีวิตใต้ทะเลนะครับ สิบห้า life on land อันนี้เป็นชีวิตบนบกนะครับ แล้วก็ สิบหก นี่เป็นเรื่อง peace justice and strong institution อันนี้เขาพูดเรื่องสันติภาพ เรื่องความยุติธรรมนะครับ แล้วก็ strong institution เนี่ยก็ institution มันหมายถึงสถาบันน่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องสถาบันต่างๆ เขาเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบสถาบันครอบครัว สถาบันอื่นๆอีกนะที่มันมั่นคงนะครับ แล้วก็ สิบเจ็ด นี่เป็นเรื่อง partnerships for the goals ก็คือเหมือนความเป็นหุ้นส่วนกันอะความความการที่เราต้องพึ่งพาอาศัยกันเราเป็นหนึ่งเดียวกันอะนะครับ เพื่อบรรลุจุดประสงค์ทั้งหมดนะครับอ่ะอันนี้มันเป็นคอนเซปต์ที่ออกมาจากสหประชาชาตินะครับ เอส ดี จี นะ ตอนนี้ถ้าคุณไปดูประเภทอะไรอะที่เขาเขียนนโยบายของประเทศไทยอะไรแบบนี้ มันจะเริ่มมีคำว่า เอส ดี จี แทรกเข้าไปในในในพวกนโยบายพวกพันธกิจของบริษัทของหน่วยงานอะไรแบบนี้แล้วนะครับ อืมก็เลยอยากจะให้เราทันสมัยกับเขาด้วยอะนะครับ ก็เลยว่าถ้างั้น term paper สำหรับคุณนะสำหรับครึ่งเทอมแรกเนี่ย อยากให้ทำทำรายงานเป็นกระดาษด้วย แล้วก็ทำเป็น Presentation ด้วยนะครับคำว่ารายงานกระดาษเนี่ยก็คืออยากให้เหมือนกับอธิบายว่า เอส ดี จี คืออะไรเนาะแบบอธิบายให้เห็นรูปธรรมนะไอ้สิบเจ็ด ข้อนี้นะ แล้วก็แล้วก็ สิบเจ็ด ข้อนี้เนี่ย เวลามันผนวกกันแล้วเนี่ยมันจะนำพาโลกให้มันอยู่รอดยั่งยืนไปยังลูกหลานได้ยังไงนะนี่คือคอนเซปต์นะครับ ส่วน Presentation ที่ว่าเนี่ยเอออยากให้ทำเป็น ผมใช้คำไม่ถูกอะคือคือเราไม่ต้องถึงขนาด จะต้องมาทำ present เองทั้งหมดนะ คืออย่างเราสามารถไปค้นพวก วิดีโอที่เขามีอยู่แล้วของเนี่ยสหประชาชาติเขาทำวิดีโอ ของแต่ละหัวข้อเนี่ยทำไว้ให้เราเยอะแยะ หรือว่ามีองค์กรทั่วโลกเนี่ยเรา search ใน YouTube อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะหา หาสื่อในการอธิบายแต่ละเรื่องได้อยู่แล้วนะครับ ก็เราก็สามารถหาอันนี้มาประมวลประมวลกัน แล้วก็ เอ่อเพื่อเป็นเพื่อเป็นสื่อในการ อธิบายให้คนอื่น ฟังได้ภายใน ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีว่านี่ เอส ดี จี เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ เราอาจจะไปตัดคลิป ตรงนู้นตรงนี้มาบางส่วนเนี่ยมาประมวลกันนะว่าเนี่ยข้อหนึ่งประมาณนี้ข้อสองประมาณนี้ข้อสามประมาณนี้นะครับ เห็นภาพ แล้วในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความยั่งยืนยังไงนะครับ แล้วในภาพของประเทศไทยอ่ะ เรามีอะไรแล้วบ้างอ่ะ โอเคไหม เคยเห็นสกู๊ปข่าวอะไรทางทีวีบ้างใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหม หรือเหมือนพวกช่อง YouTube ที่เด็กๆเขาชอบดูกันนะ ทำเป็นคอนเทนต์ออกมาว่าเนี่ย เอส ดี จี คืออะไร แล้วประเทศไทยทำอะไรไปแล้วบ้าง นึกออกไหมครับ เป็น เอ่อ เอส ดี จี คืออะไรเนาะแต่ละส่วนคืออะไรนะครับ แล้วภาพรวมทั้งหมดมันสอดประสานกันยังไงนะ แล้วก็เจาะ ประเทศไทยว่าเราทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ เป็น paperwork อันหนึ่ง แล้วก็เป็น วิดีโอ presentation อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งวิดีโอ presentation ก็ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายทำเองทั้งหมดนะครับ ใช้วิธี รวบรวมเอาคลิปที่น่าสนใจมาอธิบายเป็น point ๆก็ได้ นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองลองแชร์ดูนะ เรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ สมมุติผมมาที่นี่ใช่ไหมอย่างผม search search นี่เอ๊ะเรา เราควรจะดูอะไรบ้างเนาะ อ่าอย่างอันนี้อ่ะสมมุติ เดี๋ยวนะผมต้องแชร์เสียงด้วยใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ แชร์เสียง เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบ คลิปสั้นๆหนึ่งนาทีกว่าอย่างเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวเวลาเราดูแล้วอาจจะงงๆว่าเอ๊ะมันอะไรว่ามันเร็วไปอะไรเงี้ย เนี่ยเขาก็จะอธิบายเนาะว่า แต่ละเป้าคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขามีเป้าให้เสร็จเลยนะ เนี่ย goal หนึ่งอ่ะอย่างหนึ่งนี้เป็นเรื่อง no poverty ใช่ไหมคือไม่มีความยากจนอีกต่อไปใช่ไหมครับ ลองดูคำอธิบายเขานะ end poverty in all its form everywhere ก็คือ กำจัด ความจนในทุกๆรูปแบบทุกๆแห่งในโลกเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีเนี่ยมีมีหน่วยย่อยก็เป็นเนี่ยมีเป้าหมายอยู่ เจ็ด อันนะครับ มีอีเวนต์นะครับอยู่ทั้งหมด สามสิบสี่ อีเวนต์นะครับ มี Publication อยู่ สามสิบเอ็ด อันแล้วตอนนี้ แล้วก็มี Action คือมีกิจกรรมมาแล้วเนี่ย แปดร้อยสี่สิบสาม อันอะไรเงี้ยนะ สมมติไปดู Zero Hunger อย่างเงี้ยเขาก็จะมีคำอธิบายสั้นๆเนี่ย หยุดความหิวนะครับ แล้วก็ ต้องมี Food Security คือต้องมีความมั่นคงทางอาหารใช่ไหม แล้วก็เนี่ย Improve Nutrition ก็คือ เรียกว่าอะไรนะ มีโภชนาการอ่ะก็คือต้องมีต้องคล้ายๆว่าได้รับสารอาหารครบอ่ะนะครับ ตามที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ promote sustainable agriculture ก็ต้องมีการทำการเกษตรแบบยั่งยืนนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบทำเกษตรแล้วทำลาย ธรรมชาติไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแล้ว more info ก็อาจจะไปค้นข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะ Good Health and Well-being ก็จะมีคำอธิบายเนี่ยอย่างเรื่องการศึกษาก็จะเป็นว่าเนี่ย จะต้องมี อะไรนะ การศึกษาที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ อย่างเท่าเทียมแล้วก็ inclusive inclusive ก็คือ เหมือนเหมือนรวม include มันแปลว่ารวมอะ inclusive ก็คือเหมือนกับอยู่ เรียกว่า รวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราหรือว่าเป็นบริการของรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันจะต้อง คือถ้าบ้านเราก็คือศึกษาฟรีนั่นแหละประมาณนี้นะ แล้วก็ promote lifelong learning opportunity ก็คือต้องมี ต้องส่งเสริมการโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับสำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีคำจำกัดความแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีวิดีโอโปรโมทสั้นๆอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวลองดูนะหนึ่งนาทีกว่าๆ อ่าเราก็ดูวิดีโอโปรโมทเขาแล้วเราก็จะไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่ามันตกลงมันคืออะไรบ้างใช่ไหมถูกไหมทีนี้สมมุติผมลองไปดูอีกอันหนึ่งนะอย่างอันนี้ก็จะมีพวกอะไรอ่ะเอ่อที่เขาเรียกว่าเป็น Ambassador อ่ะ ยู เอ็น Ambassador อ่ะเป็นดาราหลายคนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแต่อันนี้จะดูไม่จบหรอกนะให้ดูแวบๆนะครับได้ยินเสียงอยู่ใช่ ไหม
This is a very important story. The important story. In the midst of COVID nineteen, it's an historic opportunity to look at the facts of the world as it is, and then to focus on the solutions to some of our greatest problems. In the seventy-five years since the United Nations was founded, the human race has never had to face a set of challenges like we do right now. But together, we can overcome them.
It's a myth that each and every one of us doesn't have the ability to change the world dramatically and quickly. There have been enormous shifts in power and behavior to the benefit of all humanity, and it can happen again.
Nelson Mandela said, "It always seems impossible until it's done." These are some of the things that must be done.
Unbreakable
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, But now I see.
September two thousand twenty. The world is still in the grip of a global pandemic. There have been more than twenty-seven million confirmed cases, and more than nine hundred thousand people have died. Billions of people have been in lockdown for months. Lives and livelihoods have been threatened and lost. But as some lockdowns are easing, people are emerging into a different, uncertain world with a new appetite for change.
นี่น่าจะเป็นวิดีโอโปรโมทเขาเลยนะ แล้วก็ เอ่อ เขาเอาดาราไม่คุณรู้จักดาราคนนี้ไหมเนี่ย ดาราผู้หญิงคนเนี้ย รู้จักไหมอ่ะ รู้จักไหม ไม่ ไม่รู้จักใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่คนในวงการใช่ไหม เออ ก็เขาขึ้นว่าเขาเป็นอะไรนะ เป็นทางเรื่อง เอ่อ สิทธิสตรีใช่ไหม Women's Rights Activist เป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องสิทธิสตรีด้วยนะครับ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เป็นผิวดำอ่ะ อันนั้นก็เป็นดารานะ เขาได้ เขาได้ออสการ์ไปแล้วด้วยนะ ในบทที่เขาเล่นเป็น อีดี้อาร์มินหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ก็เขาเขียนว่าเป็น เอส ดี จี Advocate ก็คือเป็นผู้สนับสนุนคอนเซปต์เรื่อง เอส ดี จี อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูว่าจะเริ่มค้นคว้าหาข้อมูลกันตรงไหนนะ โอเคไหมเนี่ย ก็เนี่ย search Google ธรรมดานี่แหละครับ แล้วเข้าไปแล้วก็พยายาม คือช่วง ช่วงต้นเนี่ยเราไม่รู้ เราไม่รู้จักว่า เอส ดี จี คืออะไรหรอกใช่ไหม ก็พยายามไปทำความรู้จักมันก่อน อย่างวิดีโอเมื่อกี้ที่ผมลองไล่ดูเร็วๆอ่ะ เหมือนกับเขาจะพูดประมาณ สามสี่ ประเด็นน่ะ นะ มันไม่ได้ครบทั้ง สิบเจ็ด ข้อหรอกนะครับ ซึ่ง สิบเจ็ด ข้อนี้เราก็คงจะต้องไปค้นลึกๆเอาเองนะครับ เนี่ยวิดีโอนะ มันก็ยังแบบแยกเป็น แยกเป็นเรื่องๆเลยด้วยซ้ำไปเนี่ย อย่างโกหนึ่งนี่เป็นเรื่อง poverty อะไรเงี้ยนะครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะมีแบบ โอ้โห เรื่อง สิบเจ็ด เรื่องนี้มันแยกแบบกระจัดกระจายอ่ะ ทีนี้เราเองเราก็ ก็คืองานที่เราได้รับมอบหมายคือการทำให้คน เอ่อ ทำ presentation มาชุดหนึ่งที่แนะนำให้คนรู้จักว่า เอส ดี จี ทั้ง สิบเจ็ด ข้อนี้มันคืออะไร แล้วก็ประเทศไทยมันไปเอี่ยวกันตรงไหนกับเขาอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ตกลงกันหน่อยว่า แล้วเราจะเริ่มกันยังไงดีสำหรับ term paper อันนี้ ลองเสนอไอเดียหน่อยดิ ไปอ่านกันมาก่อนไหม หรือว่าไปดูวิดีโอกันมาก่อนไหม อย่างอย่างสมมุตินะ อย่างสมมุติถ้าผม อาจจะเริ่มนะ ผมอาจจะเอาวิดีโออันเมื่อกี้แหละ เอาไหม คือ เอ่อ เอส ดี จี ที่เป็นตัวหนังสือเนี่ย เดี๋ยวคุณลองไปค้นดูก็แล้วกันนะ มันอาจจะมีเอกสารอะไรให้อ้างอิงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า ผมเองผมก็มีความรู้เป็นศูนย์นะ เอส ดี จี เนี่ย แต่ว่างานในงานของผมอ่ะ ในงานของผมเองอ่ะ ผมก็จะต้องรู้จัก เอส ดี จี เหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่างานในเชิงบริหารนะ เวลาเราไปเขียนพวก นโยบายพันธกิจของหน่วยงานอะไรเงี้ย หน้าที่เราก็คือเอา keyword สวยๆใส่เข้าไปเหมือนกันนะนึกออกไหมครับ หรือว่าอีกหน่อยเวลาเขาจะให้นโยบายอะไรแบบนี้ เขาก็ต้องอ้างอิง keyword แบบนี้ นะครับ พวกสวยๆอย่างเงี้ย ซึ่ง เอส ดี จี ตอนนี้มันเป็นแบบ keyword popular สมัยก่อนอาจจะมีเรื่อง ที่บอกอะ สี่จุดศูนย์ มั่ง อะไรวะ Internet of Things บ้าง เวลาจะเขียนเขียนอะไรไม่รู้อะ ก็เข้าไปต้องเอาคำพวกนั้นใส่เข้าไปในตัวหนังสือหมดอะนะครับ อันนี้ก็เลยว่าเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้จักไปพร้อมกันนะ เอส ดี จี เนี่ยคุณกับผมเนี่ย อืม เราลอง เราลองทำอย่างนี้ก่อนไหม เออ เรามี มีห้าคนเหรอ เอางี้ เอางี้ ห้า ห้าคนเนี้ย ลองไปต่างคนต่างแยกไปอ่านก่อนว่าไอ้สิบเจ็ดหัวข้อนี้มันคืออะไรเนาะ ส่วนผม แล้วก็ แล้วก็อันนึงที่เราจะทำไปพร้อมกันก็คือไอ้วิดีโออันเมื่อกี้นะ วิดีโออันเมื่อกี้ เราทุกคนนะ อันนี้เราทุกคนหมายถึงหกคนนะ รวมผมด้วยนะ ก็จะไปดูมาก่อน นะครับ แล้วก็โน้ตโน้ตมาเท่าที่เราเข้าใจอะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมอะก็จะมาพูดไอ้วิดีโอนั้นทีละท่อนทีละท่อนอะ ว่าแต่ละช่วงเขาพูดว่าอะไร ดูที่เราจับประเด็นได้เหมือนกันไหม นะครับ โอเคไหม อาศัยไอ้วิดีโออันเมื่อกี้ สามสิบสี่ นาทีเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้น แต่ว่าใน ในระหว่างสัปดาห์เนี่ยเราก็ลองไป หาแหล่งความรู้ในการอ่านก่อนนะ อาจจะเป็นแหล่งความรู้ที่เป็นภาษาไทยก่อนก็ได้นะครับ เนาะ เราจะได้เห็นภาพก่อนว่าไอ้สิบเจ็ดข้อนี้คืออะไรวะ โอเค ส่วนเนื้อหาที่เป็นเรื่องอนุรักษ์พลังงานนี่คือผมเดินตามบรรยาย ของคอร์สปริญญาตรีเลยนะ โอเคไหมครับ คือผมจะไม่มาพูดซ้ำในชั่วโมงนี้นะ เพราะว่ามันเสียเวลา นะครับ ในชั่วโมงนี้นี่เรามาเนี่ยเอาหาความรู้ระดับโลกกันดีกว่านะ คือลองดูว่าไอ้แนวคิดที่เขากำลังปูไปทั่วโลกของ ยู เอ็น เนี่ย ปูไปทำอะไรวะนะ เราดูว่ามันจะนำไปสู่ ความยั่งยืนของโลกได้จริงไหมนะครับ หรือว่ามันเป็นแค่สวยๆแบบคำสวยๆนโยบายสวยๆออกมานะ แล้วก็ดูว่า แล้วประเทศไทยที่จะสมาทานเอา เอส ดี จี เข้ามาเนี่ย เออมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ คือผมว่าของเรา สิบเจ็ด ข้อแม่งตกทุกข้อแหละดูแล้ว อืม แต่ว่า ก็ดีแล้วไงมันจะได้มีช่องว่างว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราจะไปแตะมัน เราจะขยับตัวเราเองให้มันดีขึ้นกว่านี้เนี่ยเราควรจะขยับเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้ามันมีสิบเจ็ดข้อไอ้วิชาเราเนี่ยที่เป็นเรื่องพลังงานเนี่ยจริงๆที่มันสำคัญจริงๆมันจะไปแตะในเรื่องของพลังงานแล้วก็ไปแตะสิ่งแวดล้อมนิดหน่อยนะครับคือยังไงพลังงานหนีไม่พ้นสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะก็อาจจะไปเน้นเรื่องสอง สองเรื่องนี้เป็นหลักในตอนสุดท้ายเลยนะในตอนสุดท้ายเลยนะแต่ว่าตอนแรกที่เรายังไม่รู้จักสิบเจ็ดข้อนี้กันก่อนเลยอ่ะก็เอาแบบรู้จักภาพรวมกันให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะประเด็นประเทศไทยแล้วก็ค่อยไปเจาะเรื่องพลังงานกับสิ่งแวดล้อมโอเคไหมครับนะโดยเดี๋ยวเอาวิดีโอสามสิบสี่ต้นในการเรียนรู้พร้อมกันโอเคนะ